กันวันนั้นได้กลับไปคุยกันไหมคะหรือเขาถามอะไรเราไหมคะ
อ่าก็คุยเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
อืม กี่คนนะคะพี่แอฟ
ทำไมไม่ถามอ่ะ
เซตเดิมที่เจอวันนั้น
เซตเดิม
อ๋ออ๋อเสร็จเดิมตำแหน่งเดิมด้วย
อัน
เออ
อ่ะ
เดิม
คนเดิมไหมคนเดิมไหมคะพี่แอฟ
พี่คุยอยู่คนละฝั่ง
คนเดิมเลย
คนเดิมกับตอนไหนคะ
กับตอนนั้น
เดิมแบบเมื่อ2 อาทิตย์อะค่ะ
2 วีคที่
ค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะ
แล้ว
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่แต่ว่าแม่แอฟก็จะมีคำติดปากว่าก็มีแค่คนเดียวเวลาพูดในรายการก็แค่คนเดียว
เออ อืม <laughs> หามองผู้ช่วยเลย
อ่ะคือก็คือเอาจริงๆก็คุยเนี่ยจริงๆก็มีเพื่อนสนิทหลายคนตอนนี้ค่ะค่ะแต่ว่าอาจจะที่หนึ่งในใจก็ต้องมีคน
อ๋อ
นี่แหละครับ
เดียว
มีคนเดียว
อันนี้แหละแฮชแท็ก
แล้วอันนี้คือครับแล้วเรื่องนี้คือเราบอกน้องปีหรือยังฮะเพราะน้องปีเคยเป็นคนผุดประเด็นให้คุณแม่ว่าหลายคนจนคนเขาไปเป็นข่าวข่าว
อ๋อ ปีเขาก็ตามภาษาเด็กอะค่ะค่ะ
เออแต่บอกน้องปีไหมคะว่าคนนี้นะลูกนะข้างหลังได้ inform ข้อมูลให้ถูกต้อง
อ๋อไม่หรอกค่ะคือ
อืม
ถ้าเกิดว่าเออเลื่อนสถานะอะไรเราค่อยว่ากันค่ะ
ค่อยชัดเจนไป
ค่ะคือจริงๆแอฟเป็นคนเลี้ยงลูก ไม่ได้มีอะไรปิดบังลูกก็คือเปิดเผยทุกอย่างเพียงแต่ว่าบางเรื่องเราก็จัดสรรว่าอันไหนเรื่องของเด็กเรื่องของผู้ใหญ่เท่านั้นเองค่ะ
อืมอืม อ่า
คนนี้เขาให้กี่คะแนนคะพี่ปีเขาให้กี่คะแนน คนที่หนึ่ง
ยังไม่ได้คุยอะไรขนาดนั้น
ยังไม่ได้เออ
ได้เจอกันหรือยัง
ค่ะ ยังไม่ได้คุยคือทุกคนที่เป็นเพื่อนสนิทแอฟอะค่ะปีใหม่ต้องเคยเจอและรู้จักอยู่แล้วค่ะไม่หมายถึงว่าทั้งเพื่อนชายเพื่อนหญิงทุกคนค่ะ
อืม อ่า แต่ว่าส่วนหนึ่งคือต้องแบบเข้ากับน้องปีได้ด้วยหมายความว่าการพูดคุยกันอยู่ด้วยกัน
ทุกคนค่ะถ้าเป็นเพื่อนเราก็คือต้องเข้ากับลูกเราได้ค่ะ
อืม เออ
หมายถึงเพื่อนจริงๆนะคะก็ต้อง
ต้องคิว อ่า
<laughs> คือถ้าเพื่อนไม่รักลูกเราเราก็คงไม่ได้
แล้วคนคนนั้นคนที่หนึ่งอะค่ะได้เจอน้องปีบ่อยไหม
เออ
หนึ่งเดียวในใจ
ยังไม่มีอะไรอัปเดตค่ะ
อ่
อ่
บอก
า
า
แล้วถ้ามีไม่ต้องห่วงค่ะ
แล้วน้องปีเขามีเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมพี่แอฟ
ไม่ได้คุยเรื่อง ไม่ได้คุยในลักษณะนี้กันนะคะ
อ่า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 
แต่ครั้งที่แล้วที่พี่แอฟให้สัมภาษณ์ไปหลายคนก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ที่แบบเหมือนพี่แอฟพูดมากขึ้นกับการพูดเรื่องความรักว่าแบบเริ่มต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมเปิดมากขึ้น
อืมค่ะ
หลายคนเซอร์ไพรส์
ก็อารมณ์ไม่ค่อยรู้ตัวเหมือนกันค่ะก็คุยไปคุยมา
อ่า
ก็ไม่ได้หลุดหรอกค่ะแต่ก็คิดว่าเออพอถึง
จังหวะเนาะ
อายุหนึ่งก็ ถ้าแอฟ happy แล้วมีคนถามคือแอฟก็ไม่ได้อยากจะโกหกว่า อ๋อไม่ใช่หรืออะไร
ทีละอันแม่อย่าเพิ่งเปิด
แล้วอย่างนี้เวลาไปไหนมาไหนอะค่ะแบบ คนจะแบบจับสังเกตมากขึ้นใช่คนนี้หรือเปล่าหรืออะไร
ใช่ อ่ะพี่ตอบเลย
อ๋อเออถ้าเรื่องไปไหนมาไหนอะคือแอฟบอกได้ค่ะตอนนี้นะคะคือถ้าเจอแอฟกับใครยังไงก็ตามอะค่ะคือมันมีทั้งเพื่อนและเพื่อนสนิทหรือคนคุยอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้คือแอฟไปได้หมดค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอแอฟกับใครอาจจะใช่คนคุยหรือไม่ใช่คนคุยก็ได้ค่ะ
ก็ได้อาจจะเป็นแค่เพื่อนเท่านั้น
เพราะว่าพอมาถึงจุดนี้แอฟรู้สึกว่ามันหลายๆอย่างคืองานแอฟก็เยอะ
ค่ะ
เวลาน้อยถ้ามีเวลาเมื่อไหร่แอฟ อยากทำอะไรก็ทำแล้วค่ะตอนนี้หมายถึงว่า
เออ เออ
ก็ใช้เวลากับ พื่อน
อืม
ค่ะ
อย่างคนที่เป็นที่หนึ่งในใจนี่เขา fulfill เราแค่ไหนคะพี่แอฟในเรื่องของกำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเล่าทีเดียวไหมคะ
อ่าเราเปิดตัวทีเดียวแล้ว opening เลยเหรอะฮะ
เราอัปเดตทีเดียว
ถ้ามันใช่นะคะ
อ๋อ
งานไหน
งานไหนคะพี่แอฟให้สัญญานิดนึงค่ะนักข่าวเขาบอกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ให้ละ
เดี๋ยวพอพูดว่างานไหนเดี๋ยวก็จะมีคอมเมนต์แบบว่าอ๋อ
อ่ารอ
ตั้งตารอตั้งตารออ่ะ
นี่ยังไม่ตอบเพราะว่าจะเก็บไว้เพื่อแบบเพื่อจะได้มีงานจ้างงานต่อไปอะไรเงี้
อ่า
อ๋อ
อ่าอ่า
ยซึ่งความจริงอยากจะอธิบายนะคะว่าทุกๆงานที่เป็นงานอีเวนต์
อืม
รับมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
อ่า
เออ
แต่พี่แอฟรู้สึกไงว่าหลายคน
เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ละครเรื่องแคน on ด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็จะเทคิวรับงานก่อนที่เรื่องใหม่จะ
อ่า จะเปิดกล้อง
ถ่ายแบบเต็มคิวเพราะตอน
ค่ะ
อืม
นี้เรื่องใหม่ก็ถ่ายแล้ว
อืม
อย่างไรที่เรา
อุ้ย ฝากติดตามเรื่องแคนด้วยค่ะไหนๆก็พูดแล้วค่ะ
เออ
ท้ายค่ะ
ฮะ
เอ้าเอ้า
อ่า
ใช่ค่ะพรุ่งนี้อวสานแล้วนะคะขอฝากด้วยค่ะเรื่องนี้คือเล่นแบบเต็มที่แบบสุดๆแบบว่าปล่อยแบบพลังสุดตัวเลยค่ะแล้วก็มีความ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าใครได้ติดตามก็น่าจะเห็นถึงความตั้งใจความพยายามคือในการทุ่มเท
อืม
กับบทปรางทองจริงๆก็อยากจะฝากไว้จนฉากสุดท้ายฉากอวสานเลยค่ะ
ตัวอย่างเหมือนละครบูเลยค่ะ
อุ้ยถ่ายทำจริงบู๊กว่านั้นอีกค่ะคาดว่าตัดมาน่าจะไม่ทั้งหมด
อืม แล้วกลับมาเรื่องความรักนะ อืม
หักมุมแต่หักไปทางไหนไม่บอกได้ไหม
ค่ะ อ่า
แอปจะมา
แล้ว
จ้ะ
ก่อนพี่เอาสุดท้ายก่อนพี่แอฟมีอะไรจะฝากถึงพี่แอนไหมครับหลังจากที่เขามาเปลี่ยนเราไปเรามีอะไรฝากพี่แอนเพราะว่าแต้วก็ฝากไปแล้วทุกคนฝากถึงเราฝากอะไรถึงพี่แอนบ้าง
อืม
ก็ฝากตามชื่อเรื่องเลยค่ะ
แค่
หมายถึงยังไงครับพี่แอฟ ตามชื่อเรื่องคือแค้น
รอเอาคืนพี่แอนอยู่
เออ
แอฟไม่ได้พูด
เหรอคะ
อ๋อ โอ้ยอันนี้ยืมมือคนอื่นได้ดีนะคะพี่แอฟ
มอง
ยืมมือสื่อด้วยที่สำคัญ
ขออีกรอบเอามองตรงๆครับตามชื่อเรื่อง
เรื่อง
ไม่กล้ามองเลย
<laughs> แล้วเรื่องหน้ายังกล้ารับอยู่ไหม
เดี๋ยวเขาแขนกลับ
ชวนเล่นอีกต่ออีกได้ไหมคะพี่
เออ
มีคิวให้ไหมครับ
อุ้ยถ้าพี่แอนยังให้โอกาสอยู่ก็ยินดีค่ะยินดี
เออ
ก็รู้สึกว่าแอฟได้ข้ามกำแพงอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ อย่างที่บอกมารู้สึกว่าเต็มที่จริงๆของแอฟค่ะแล้วก็น่าจะยากมากที่จะหาบทที่อะไรที่
อืม อืม
เกิน limit ไปขนาดนั้นค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้ก็แคร์เรื่องหน้าก็เคืองเนาะฮะ
เออ
เออ
เครื่อง
เออ
แต่ไม่เข็ด
แต่ไม่เข็ดนี่อ่ะเดี๋ยวเราติดตามมา
อ่า
ถามอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
อ่ะ moment
เรื่องรูปที่
ร่วมเฟรม
ร่วม
ร่วมเฟรม
กับคุณ
รวม
เฟรม
กัน
สงกรานต์
ภาพรวม
ครอบครัว
คือฮ
มีคุณปู่
คุณ
า
มีคุณ
ปู่คุณย่า
อ๋อค่ะ
วันนั้น moment มันอะไรยังไงอะคะ
จริงๆไม่ได้รู้ตัวเลยค่ะว่ามันจะเป็นข่าวหรือว่าคนจะให้ความสนใจเพราะว่ามันก็เป็นปกติธรรมดาอยู่แล้วค่ะที่ก็จะพาปีใหม่ไปบ้านคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพียงแต่ว่า
อืม ค่ะ
อ๋อวันนั้นอยู่ๆก็คือถ่ายรูป
อืม <laughs> เออ
ค่ะ <laughs> ก็เลยแบบมันก็เลยแล้วพอคนทักขึ้นมาก็เลยเหมือนเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันค่ะว่าอ๋อจริงๆเราไม่ได้มีเฟรม
เออ ร่วม
ร่วมกัน
การร่วมเฟรมกันนานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
กัน แต่โดยปกติคือก็เจอกันอยู่แล้วในที่นั่นค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันแค่นั้นเอง
แล้ววันนั้นทำไมอยู่ถึงอยากจะลงรูปนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทำไมถึงอยากจะลงทำไมนะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็คือแต่จริงๆวันนั้นน่ะมันก็คือปีใหม่ก็เรียกคุณพ่อเรียกคุณสงกรานต์เข้ามาถ่ายด้วยเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
ค่ะแต่จังหวะนั้นเราก็รู้สึกก็เป็นธรรมชาติปกติไม่ได้อะไรอะค่ะ
ค่ะ
หลายคนชื่นชมว่าบอกว่าเออทำหน้าที่ทั้งคุณ
อืม
ปีดีใจแทนน้องปีได้เห็นภาพแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
พ่อคุณแม่
ค่ะ ก็ตามนั้นนะคะก็มันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมคือทั้งคู่ก็ยังทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ที่ดีต่อไปอะค่ะแล้วก็ที่ผ่านมาคุณสงกรานต์เขาก็ทำหน้าที่คุณพ่อได้อย่างดี
อืม
ได้เห็นคอมเมนต์ที่คนมาเป็นเมนต์เยอะๆ
เห็นค่ะ
เป็นยังไงบ้างเห็นแล้ว
ก็สำหรับคนให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า
พี่แอฟรู้สึกไงว่ารูปเดียวมันจบมันสยบจบทุกดราม่าเลยบอกว่าตอนนั้นคุณปู่อาจจะเรียกหลานหรือว่าหลานไม่ไปหาหรือไม่อะไรไม่ถูกกันมันทุกอย่างมันจบเพราะรูปเดียวมันรู้สึกว่า
อืมอืมอืม
แต่ปกติแอลก็ไม่เคยมีดราม่าอะไรกับคุณปู่นะ <laughs> รักกัน
อืมอืมอืมเพราะพี่แอฟก็ไปเยี่ยมตลอดบ่อยอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แต่รวมถึงกับคุณสงกรานต์ด้วยหลายคนเออแสดงว่าเราก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันได้เพราะหลายคนอาจจะแบบเอ้ยอาจจะไม่จบ
อ่า
เพราะเหมือนก่อนหน้านี้
ไม่สวยไหมอะไรอย่าง
ก่อนหน้านี้พอมันไม่มีร่วมเฟรมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอฟคนเลยตีความไปต่างๆนานา
รูปไหนมีพี่แอฟจะไม่มีคุณสงกรานต์เลย
ก็มันหลายๆอย่างด้วยล่ะค่ะแอลว่ามันเป็นเรื่องของแบบเวลาด้วยค่ะ
หลังจากนี้อาจจะมีได้เห็นอีกไหมคะถ้าแบบ
อืม
moment มันได้อะไรมันได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ตามธรรมชาติเลยค่ะ
อืม ตามความเหมาะสมนะคะ
ค่ะ
เจอเผื่อเจอกันครั้งไหนแล้วแต่โอกาส
ใช่ใช่ค่ะแต่วาระโอกาสค่ะ
เออ ค่ะโอเค
โอเคนะครับ